โตะ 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 ตึกตึกตึก
พวกมึงเหี้ยโตได้แล้วไปสัตว์เอ้ยดึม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 
ตุรุงตุงตุรุงตุงทิ้ง โตะ
ดึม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 
โตะ ตึกตึกตึกตุรุงตุงตุรุงตุงแพง
ดู ดึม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 
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเห็นฟัง
เฮียมันเกินห้อง
ไอ้เหี้ยตรงนู้นยังไม่จบกูก็ต้องตาม
มันเด่นไงโซโล่สุดท้าย
มันเด่นเกินไป อ่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ต้องไอ้เหี้ย
มึงจะสวัสดีอะไรโหเราเราสวัสดีเขามาเป็นเป็นร้อยเป็นพันครั้งแล้ว
เอา อ๋อ
ทุกคนยังไม่เคยสวัสดีเราเลย
เพราะนั้นเราชอบสวัสดีเขาทำไม
ไม่ใช่วันนี้แหละทุกคนต้องสวัสดีเราตอบ วันนี้ก็รีวิวมาม่าแบบแห้งทุกทุกอย่างคือแบบแห้งหมดนะ
บะหมี่กึ่งแบบแห้ง
มาม่าแบบแห้ง
บะหมี่กึ่งแบบแห้งครับ
มาม่าแบบแห้งนะฮะทุกอันเลย
ไม่ใช่ครับมันเป็นซอง อ่าละเอียดอะถ้าละเอียดนะเอาสิสมาเบอร์ละเอียดมึงก็พูดให้เต็มๆเลย กูจะนั่งจ้องเจาะคำพูดพวกมึงเนี่ย
บะหมี่แบบแห้ง
บะหมี่ไม่มีมีแต่บะหมี่ไม่ใช่บะหมี่
บะหมี่
เออบะหมี่อ่ะบะหมี่
บะหมี่ อย่าอย่าเพิ่งรอรอให้มัน
ฝาฝา
รอให้มันเดือดก่อน
มันช่วยมึงได้เหรอไอ้เหี้ยไม่ใช่ดาบไม่ใช่กีฬาฟันดาบ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ใช่ฟันดาบไอ้บ้า เฮ้ย
มึงนี่ไม่เบรกเหี้ยเลยไอ้หมักไอ้สัตว์
ไอ้หัวควย
น้องครบแล้วนะทั้งต้มทั้งเผาทั้งฉีก มาม่ารสแรกครับที่เรากินก็คือมาม่ารสกะเพราแซ่บแบบแห้งนะครับอ่ะฉีกซองมา
มือ มาม่ากระเพราแซ่บแบบแห้งอ่ะเทเลยดีกว่า แล้วต้องอันนี้เอาวางไปแล้วก็อย่างนี้ปะ
ไม่ต้องใส่ไปเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่นะใส่ไป
ไอ้เหี้ยมันมันยับแล้วอะ
ไอ้เหี้ยนี่มึงก็เทใส่ไปสิไอ้เหี้ย
ดุดุนั่งหน้าไอ้เบื้อก
มึงมันเป็นคนอย่างเงี้ย
แล้วกูต้องทำไงกูต้องห้ามหรือว่ากูต้องพยายามทำกับมึงด้วย
ตะเกียบตะเกียบบอลบอลตะเกียบตะเกียบ
นะ
ตะเกียบเหี้ยอะไรมึงมันมันตั้งแต่ที่มึงไม่ควรเอาไปใส่แล้ว
ไอสัตว์ กูเลยมึงมึง
ไม่
แล้วมานั่งแดกพลาสติกกันเนี่ยแล้ว
คือ ข้อเสียมันคือน้ำมันที่อยู่ในเนี่ยมันจะแข็งเว้ยเพราะฉะนั้นเราการที่เราไปต้มอ่ะมันเขาเรียกว่ามันนิ่มทำให้มันละลาย
ไอ้นี่มีเหตุผลนะไอ้นี่มีเหตุผลนะไอ้นี่มีเหตุผลนะ
ไม่น่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ไอ้นี่มันมีหด
หดผล
หดผล
แรงมากคำนี้ชัดแล้วก็เคลียร์
ไอ้นี่มันมีหดผลเนาะ
โอ้ยแย่ๆว่ะ อะไรแบบโอ้ยเชี่ยมึงแย่จัด นี่คือหนึ่งซองนะครับได้แค่นี้เอง
มันได้เยอะแหละ
สอง
ถ้ามึงไม่เคี้ยวมึงไม่เอาไปเล่นกันก่อน
สองซอง
มึงกินไปก็หมดจะไปซองแล้ว
ปริมาณครับ
วันนี้เราจะรีวิวอะไรกันอะรสชาติเหรอเราจะพูดถึงรสชาติกันใช่ไหม
มันมีสามหมวดที่เราต้องรีวิวซองสวยไหมแกะยากเปล่าแล้วก็กินแบบไม่มีเครื่องเป็นไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มึงใส่ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใส่สองไปเลยมันสองซอง
ก็มันใส่สองซองไม่ใช่เหรอ
อันนี้เส้นสองซองเหรอ
ใช่
เออ
ให้น้อยอ่ะ
มันไม่น้อยหรอกมึงกินกันไปคนละกวบสองกวบแล้ว
ไม่น้อยหรอก มึงแดกกันอะไอ้
เฮ้ยมันต้องใส่น้ำนิดนึงให้มันคลุกคลิกหน่อย
ถ้าแบบที่กูชอบไม่ใช่อย่างนี้นะ
มึงเป็นไงฮะ
แบบที่กูชอบคือไม่ต้มด้วยแล้วก็คลุกๆเลย
มึงเลยสูงเท่านี้ไงว่าบาปกรรมที่มึงทำมา
ใช่มึงมันแบบพวกตีพ่อตีแม่แต่เด็กอะกรรมตามมึงทันแล้ว
ไอ้สัน เฮียเกี่ยวเกี่ยวอะไรกั้บกูแบบแดกมาม่าแห้งวะ
สวยแล ว
รีวิวเลยป่ะ
<laughs> เอาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์มันต้องหลอกให้ตายใจ
อ๋อ เฮ้ยอยากกินกูต้อง exclusive
เฮียไอสัตว์กูเค็ม
โอ้ยได้ชูโอ้ยได้ชูมัน
บ้ามันเนี่ยไอเฮียมึงก็ยื่นมึงก็ให้มันตรงมันดิ
แต่ เออเออ
กูกินไปแล้วเนี่ย
อ่ะแล้วลง อืมไอ้เหี้ย
ไอเฮียมันอร่อยนะ
ทำขายมา รวยแล้วเราไอ้เหี้ย
บอล
รวยแล้ว
บอลบอล
สองอะไรห้าสิบห้ากรัม
ห้าสิบห้ากรัม
ห้าสิบห้ากรัม
สองร้อยห้าสิบห้ากรัมเราไปขายสักเท่าไหร่วะ
เราไปขายสักหกสิบกรัมไอ้เหี้ยกำไรตั้งห้ากรัม
เออ
ไอ้เหี้ยฉลาดฉลาดอย่างเรา
เรียกว่าเราเรียกว่า rich man
เอ้ยไอ้เหี้ยไม่น่าไปอ่านหนังสืออยากเป็นเศรษฐีเลยไอ้เหี้ยพอครูอ่านไปนะชั้นละสี่ชั้นละสี่เต็มหน้าเลย
ไอ้เหี้ย
เออจากนั้นเขาถามว่าใครอยากเป็นเศรษฐี เฮ้ยรวยแล้วรวยแล้วเรา
มาแล้วครับกับมาม่ารสกระเพราแซ่บแห้งนะครับวันนี้เราจะให้คะแนนกี่ห้องนะครับ
กี่ห้อง
เต็มสิบให้เท่าไหร่นะฮะพร้อมยัง
อืม
ครับ
หนึ่งสองสาม
สิบคะแน
สิบคะแนนเหมือนกันสิบ
น
สิบเลยครับสิบเลย
คะแนน ทำไมถึงให้สิบ
มัน
อร่อย
อร่อย ต่อไปนะครับมาม่าโอเครสผัดไข่เค็มครับผม
มาม่าโอเครสอะไรนะ
ผัดไข่เค็ม
อันนี้น้ำหนักนะครับแปดสิบห้ากรัม
อุ้ยอันนี้ถือว่าคุ้มนะ
แบบแห้ง
เยอะเยอะเยอะแบบนี้
อันนี้น่าจะแพงกว่าปะ
น่าจะถูกกว่า
น่าจะแพงกว่า
แพงกว่าอันนี้มันห้าสิบห้ากรัมอันนี้แปดสิบห้ากรัม
ใช่
เป็นยี่ห้อมาม่าเหมือนกันเฮ้ย
ก็ดูดิก็มองมองหน่อยดิช่วยหน่อยดิคนทำก็ทำคนนั่งมองก็มองนะจะมองจังแหละ
ผมก็ทำอะทำไปอันนี้ร้อน
กินเส้นกรอบๆนะพวกมึง ขี้เกียจรอต้ม
<laughs> ต้มต้มต้ม
ไอ้นี่วะ
รอก่อนรอก่อนไม่นานไม่นาน
ต้ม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 
เหนื่อยไง
เหนื่อยกับเส้นเหรอ
เหนื่อยกับมึงอ่ะ
อุ้ย
มาใส่ถ้วย
เอาละครับคุณผู้ชมทุกคนเอ่อ
มาม่าโอเค มันคือเส้นอะไร
มันก็คือ
มันคือมันมันเส้นไม่เหมือนปกตินะ
มันจะชอบทำแบบเกาหลีอะแบบพวกมาม่าเกาหลีเส้นจะใหญ่กว่าแล้วก็กินกำลังดี
ใช่เส้นใหญ่ๆ พอแล้วบอลปรุงเลยไอชิงคุกเลย
ไอ้ไอ้ชิ้น
พอแล้วมึงมึงเอาเส้นอื่นมาใส่นะ แบบเนี้ย
โอ้โห ซอสไข่เค็มแบบ
แม่งเหมือน
สีแม่งโหดจัด
แม่งเหมือนเหมือนไข่กุ้ง
อ่ะ
อุ้ย
มันเป็นเม็ดเม็ดเหมือนไข่กุ้ง
ส้มดีนะไหมชอบกินไข่เค็มอยู่แล้วปะ
ไม่ชอบ
เพราะไม่มีคนไม่ชอบเยอะนะ
ผมไม่ชอบ
เพราะอะไรถึงไม่ชอบไข่เค็ม
ที่ไม่ชอบนะเนื้อไข่ขาวอ่ะแย่คือมันแห้งแห้งไปเลยอ่ะส่วนไข่แดงของไข่เค็มอ่ะต้องแบบหนึบๆกำลังดีถ้าแข็งเกินไปไม่อร่อย
กูกินไข่เค็มกับข้าวต้มเนาะ
อย่าพูดเยอะมึงต้องระวังตัวชิน
อย่าพูดเยอะมึงต้องระวังปากมึงไอ้
เป็นเหี้ยอะไรกันวันนี้ กูถามงี้ว่ามึงชอบไข่เค็มไหม
เออ
ไอ้เหี้ยจะตีกันอย่างเงี้ย
มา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 กินพร้อมกันสิวะไอ้เบื้อกมึงเอาตะเกียบมา
อยู่นี่ครับผม
เร็วๆอือหือ ไข่เค็มแบบพุ่งเลยนะท่านผู้ชม
อือหือ
โอ้
เฮ้ยอร่อยแล้วว่ะ
ถ้าอยากสัมผัสถึงไข่เค็มต้องมากินอันนี้แหละไข่เค็มแบบพุ่งจัดๆอ่ะ
เฮ้ยอร่อยอร่อย
ทุกคนซื้อหมึกหมึกมาเลยเรานึ่งอ่ะเราก็ใส่
ทำเป็นหมึกผัดไข่เค็มเอ้ยได้เลยนะ
หมึกผัดไข่เค็มใช่
ใช่เลยรสชาติแม่งเหมือนเป๊ะ
รสชาติมันได้เลยนะ แอบใส่ได้เลยอ่ะคือ
มุมอร่อย
มุมอร่อยนะครับผมผมว่ามุมอร่อยก็ใช้แบบนี้แหละ
อืม ใช่
ทำตัวแบบเชฟพอ
<laughs> อ่ะให้คะแนนกับ
อ่ะ
โอเคมาม่าไข่เค็ม
กี่ ให้กี่พ่องมันเลยครับ
ครับผมสามสองหนึ่ง
อืม สิบคะแนน
เก้า
สิบ
ผมชอบเพราะว่าถ้าเราเอาหมึกไปนึ่งอ่ะหมึกไข่อ่ะเราไปกินอ่ะเหมือนหมึกผัดไข่เค็มแล้วเยี่ยมเลยครับ
แต่มึงบอกว่ามึงอะไม่ชอบกินไข่เค็มนะเว้ย
มันเหมือนอารมณ์คน
อ๋อ
มีเออประมาณนั้นแหละใช่แต่ดีกิน
ใช่ใช่
รอมันพูดก็ไอ้สัตว์อย่าเล่นของ มีคม
เพราะอะไรนะคุณสมัครเพราะอะไรคุณสมัครคุณถึงชอบไข่เค็ม
ฮะ มันกินง่าย
จริงปะเนี่ย
จริง ส่วนตัวแล้วผมติดโซเดียมผมติดความเค็ม
อุ้ยทุกอันเลยนะมึงให้คะแนนชนะเลิศทุกอันเลยนะ
ใช่มันเยี่ยมหมดเลย
ไม่แน่ไงโซเดียมมันก็มีความอร่อยด้วยแต่อันเนี้ยเป็นโซเดียมก็
ใช่
ใช่
จริงแต่ก็คืออร่อย
ใช่
กินได้เก้าครับโอเค
<laughs>
เดี๋ยว
<laughs> ผมผมคิดว่ามันอร่อยผมกินแล้วมันไข่เค็มพุ่งทิ่มจมูกขึ้นมา
มันจะกลายเป็นมึงตลอดไปนะไอ้แบบเนี้ย
คุณเอางี้ว่ะไอ้ส่วนอร่อยเก้าเนี่ยไม่เท่าไหร่หนึ่งที่หักไปเพราะอะไร
เพราะว่าไข่เค็มมันแรงเกินแล้วมันมันไม่มีความกลมกล่อมมันคือไข่เค็มแม่งนำเกิน ผมอาจจะไม่ชอบไข่เค็มก็ได้
อ๋อ
ที่บอกว่าใครชอบไข่เค็มบ้างมึงชอบมันไม่ชอบไข่เค็ม
ไม่ชอบไข่เค็ม
ผมกินกับข้าวต้ม
เออ
ไม่ชอบ
<laughs> ผมกินข้าวต้มผมกินกับส้มตำส้มตำอะไรนะที่ผมกินอ๋อตำไทยไข่เค็ม
อืม
ผมชอบเปลี่ยนแปลง
ดี
เพราะผม
ปากให้สะอาด
ปัดผุเฮ้ยอะไร
ไวๆหน่อยไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวกูช่วยพูดให้ผมให้สิบครับเพราะว่าอร่อยคนที่ชอบไข่เค็มอยู่แล้วก็คืออันเนี้ยไข่เค็มถึงใจเลย
ใช่ใช่กินมาเลยครับ
ต่อไปนะครับผม
ต่อไป
บูดักชิคเก้น
ฮะมันอ่านว่าอะไรนะ
บูดักมันคือบะหมี่กึ่งเกาหลีครับบูดักชิคเก้น
ซัมยังบูดัก hot chicken creamy carbonara ราเมงน้ำหนักสุทธิ
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลโหแดกควายทั้งตัวเลยสัตว์
โอ้สวยมากนี
โอ้
่
อุ้ย
ยทรงสวยจังเลยอ่ะ
สวยมากนะครับ
ผิดทาง
อ๋อ
สั่นชมมือเหรอ
เออ
ขอโทษมา
โอ้ยขอโทษ
เฮ้ยเขาเตือนนะว่าวันนี้มันเผ็ดนะ
ใครใครเตือน
ในเนี้ยเผ็ดมาก
ใช่เหรอ
ใช่เป็นคนกินเผ็ดกันหรือเปล่า
มันไม่ มันไม่ได้
ไม่กิน
มันไม่ได้เป็นพ่อคุณนี่
เก็บไว้นะเก็บไว้นะ เก็บไว้นะ
ไม่ชอบวันนี้
วันนี้แม่งหยาบคายแบบหยาบโลนเลยอะ สังคมแบบควรเปลี่ยนแปลงจากมันอะ
เออ
เป็นคนกินเผ็ดปะ
ไม่กิน
อ่ะเป็นคนกินเผ็ดปะ
เป็นคนกินเผ็ดอะเข้าใจแต่ไม่ต้องเอาน้ำมาใส่กู
ทำไมอ่ะ
ไอ้สัสสะบัดมาไอ้เหี้ยแขนกูแดงเลย
แขนมึงแดงเลย
แขนกูแดงเลยไอ้เหี้ย กูพูดผิดปะ
ไม่ผิดไม่ผิด
ถูก
กูแค่
แต่
ถูก
stress คำ
stress นี่แปลว่าอะไรอ่ะ
stress ว่าตรง
คือแบบกระชับแบบเครียดเครียดแบบ stress แรงๆเร็วๆ
ไปไหน
เปิด Google อ่ะกูได้ละ
ได้ว่า
stress การลงเสียงหนัก S T R E W S
อย่าขยับตัวเยอะ
เออคือ
ไม้ไม้ก็ช็อตนี่คนก็ช็อตสรุปใครพูดผิดเร็วกูรอขำอยู่
คืออยู่ที่ว่ามันบริบทมันเป็นยังไงตอนใช้
ได้
ก็เป็นวาทกรรม
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอโฟนปรุงรสเหรอ
<laughs> ชอบคำนี้จัง
เป็นไงอันนี้รสชาติเป็นไงบ้าง
รสชาตินี้จะออกเค็มแล้วก็เผ็ดหน่อย
อันนี้แบบ
มีความละมุนละมุนเหมือนคาโบนาร่าเลย
มันจะเละๆหน่อย
นุ่มๆเออ
ทำไมเหมือนชีสอ่ะ ไม่กินชีส
ก็อร่อยดีแต่ว่ากูว่ามันเค็มไปเว้ยเพราะว่า
ให้คะแนนก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาพูดทีเดียว
โอเค
หนึ่ง สองสาม
สิบคะแน
สิบคะแน
น
น
แปด
ไอ้เหี้ยลงมาเรื่อยๆเลย
ผมว่ามันเลี่ยนผมไม่ชอบกิน
มันเลี่ยนเพราะมึงกินมาเรื่อยๆหรือเปล่ามันเลยเลี่ยน
เออ
น่าจะจริง
วันๆไม่เคยไปเลี่ยนเลยมึงอะมึงเลยโง่อย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ใช่เลี่ยน ชิบหายมันยังงงอยู่เลยเลี่ยนเนี่ย
ทำไมมึงถึงให้สิบคะแนน
ผมติดเค็ม
เอ้าไหนบอกชอบเค็มไหนบอกชอบโซเดียม
แล้วมัน ก็ชอบเค็มเค็มความเค็มมีมีโซเดียมด้วยไง
แล้ว
อร่อยไงพอมันเค็มมันอร่อย
แค่นี้เลยก็เลยอร่อย
ใช่ทุกอย่างมันพอมันเค็ม
อ๋อไม่ได้ว่าเหรอไม่ได้บ่นเหรอ
ไม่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 อ๋อก็นึกว่าบอกโซเดียมคือบ่นเหรอเยี่ยม
ชอบ โซเยี่ยมเลย
โซเดียมโซเดียมโซเดียมอ่ะ
เออคืออันนี้มันโซเยี่ยมเลย
ใช่ครับผมเป็นคนแพ้แพ้ความเค็มแพ้ความเค็มเพราะว่าแบบได้กินแล้วแบบอยากกิน
ไม่เละเหรอ
อ่าเหมือนแพ้แพ้ความขาวอะไรเงี้ย
อ่าประมาณนั้นเป็นอารมณ์นั้นอ่าอะไรอย่างนั้นเลย
คือแบบคือสเปค
แล้ว
น่าสนใจ
มันเผ็ดไม่มากเผ็ดไม่เท่ากับซองสีดำสีแดงของเขา
ผมให้แปด
ให้แปดเพราะอะไร
เพราะว่ารู้สึกว่าเส้นมันมันอืดหรือเปล่ามึงต้มนานไปหรือเปล่ามันอืด
ไม่มันเหนียวนุ่ม
มันเหนียวนุ่มเลยมันเลี่ยนผมไม่ชอบความเลี่ยนของมัน
อืมมันถูกดี
อ่ะสรุปคือตัดคะแนนเพราะว่า
เพราะผมไม่ชอบชีสคนอื่นอาจจะให้คะแนนไม่เหมือนผมอันนี้เป็นความคิดของผมเองไม่ได้หมายความว่าจะเป็นความคิดของทุกคน
โอเคนี่ก็เป็นหนึ่งเสียงจากคุณชินณรงค์นะครับก็ที่
งง
และนี่คือเสียงของเด็กวัดนะครับ
ให้คะแนนทั้งหมด
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด
โอเคครับผมอ่ะผมให้สิบนะครับเพราะว่า
เพราะว่า
มันอร่อยกลมกล่อมทุกอย่างแบบว่าสมกับที่เขาเขียนหน้าซองว่ามันเป็นคาโบนาร่า
อืมถ้า
อืม
อร่อยจริงๆ
กินกับสแปมทุกคนมันจะเยี่ยมมากมันจะทวีคูณความเค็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 ม
เยี่ยม
สแปม
สแปมคืออะไร
อ่าแฮมกระป๋อง
แฮม
แบบแบบเกาหลี
แฮมกระป๋องที่เอาไว้แบบ
เป็นอย่างนี้นะครับสแปม
มันยังมีสแปม
เออ
แล้วก็มี junk mail
จังเมล
inbox
อ่
อ๋อ
อ่า
า
ไปส่งเมล
เฮีย
แค่นั้น
ไอ้สัส
อย่าลืมซีซีมาให้กูนะ
เอง อ่ะต่อไปนะครับมาม่ายี่ห้อยำยำนะครับรส spicy lobster
<laughs> เฮ้ย
ไอ้เฮียลูกค้าไม่เข้าเพราะไอ้เฮียนี่เลย
แล้วเนอะไอสัตว์ ไอ้ มึงก็ยำยำสูตรเด็ดเส้นใหญ่เหนียวนุ่มแบบแห้ง spicy lobster รูปข้างในไม่มีจริงหรอกหลอกลวง
ไม่ให้มัน
ไม่เขาเขียนไว้อยู่ว่าเพื่อการแบบว่าโฆษณา
มัน อ่าเป็นกลิ่นเป็น
ใช่
ไอสัตว์กูก็หวังเลยไอ้เหี้ยล็อบสเตอร์ตัวเล็กเลยนะ
อะไร
ออกมาจากซอง
มึงไอ้เหี้ยถ้ามึงหวังแบบอย่างเงี้ยงี้เขาต้องใส่ตะเกียบให้มึงแดกเลยมั้ยล่ะไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยน่าสนใจนะ
ทีนี้ไม่ดู
เออเออว่ะโอ้ยสีน่ากินนะ อันนี้คือรสอะไรนะ
รส spicy lobster ครับเป็นกุ้งเผ็ด
อ่าน่าแสดงว่าน่าจะมีความหอมของกุ้ง lobster
ชอบกินกุ้งกันหรือเปล่า
ชอบกินครับ
ต้องถามนี้ก่อน
ชอบกินครับกินแล้วนะ
มึงคนแล้วเหรอ
อืม
หมดแล้วที่ส้มขนาดนี้
เนี่ยมันเละจังวะ
อร่อยคือทำขายนะกูรู้สึกว่าทำไมกูเก่งจังวะ
มึงแค่ผสมให้เครื่องปรุงมันเข้ากัน
น้ำหนักน้ำหนักมือการฉีกซองการตัดซองนี่คนทำไม่อร่อยมันจะไม่อร่อยนะมึง
อ๋ออ๋อ
กูทำอร่อยแล้วรสชาติแม่งเป๊ะทุกอัน
มีผล
อืมอืมอันนี้อร่อยว่ะ
เฮ้ยทุกคนนี้อร่อย ไอ้เฮียไม่อร่อยได้ไงอ่ะมุมขวาเขียนว่าอายิโนโมโตะ
อืม
โอ้ ยำยำอายิโนโมโตะ
จริงนะเนี่ยเขาเอ็กกันเหรอ
น่าจะ
ไม่น่าจะเจ้าของ
ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่ามีเขียนอายิโนโมโตะคือแบบโอ้โห
จริง
เครื่องปรุงคือไส้หลายไส้โอ้โห
ดูดิ ดูดิ อร่อยจนแบบ
อายิโนโมโตะติดคออ่ะคุณผู้ชม
อร่อยจนลั่นอ่ะ
มึงจะจะอ่ะจะอ่ะไอ้เหี้ยแดกน้ำไม่ใช่มาเช็ดมือ
ไม่มันไอมันไอใส่มือแล้วมือมันเละเนี่ย
มึงจะหายเหรอ
มาช่วงนี้รสชาติเป็นไงอร่อยอร่อยถึงความแบบว่ากุ้งกุ้งกุ้งไอ้มาร์ค
เอามาหน่อย
มาร์คงานเว้ยมาความเป็นกุ้งมันมันอร่อยแบบเหมือนไหมรสชาติ
ขอบคุณครับ เอาไม้ขวด
ด้วยทำงานอยู่กับเพื่อน โรสเตอร์อร่อยไหม
เอาน้ำปะ
ดีเลยดีขึ้น
ดีขึ้นเลยปะ
ดีขึ้นเลยกินอีกกินอีกกูกินไม่ใช่มึง
เอาเหรอ
เฮ้ยนี่หอมมาก
อันนี้มีความแบบมีความกุ้งนำเลย spicy spicy lobster คือแบบโอ้โหตีขึ้นสมองผมเลยแล้วหลอกสมองผมว่านี่คือ lobster นี่คือ lobster แล้วบังคับให้สมองผมว่าแม่ง lobster ว่ะแม่งต้องอร่อยอร่อย จนผมต้องให้เก้าคะแนน ตอนนี้เลย
อุ้ยนี่นำอร่อยนะ
ไอ้เหี้ยซองกะเพราให้สิบเนี่ย
สิบ
<laughs>
<laughs> ให้คะแนนกับยำยำ spicy lobster นะครับ X อายิโนโมโตะนะฮะเต็มสิบให้เท่าไหร่
ครับ
หนึ่งสองสาม
สิบคะแนน
สิบคะแนนสิบห้องเลย
สิบฟองพันเลย
สิบห้อง
ไอ้เหี้ยเอ้ยพวก
ลืมไปแล้ว
เอ้ย
กูไอ้เหี้ย
มามามากับอันสุดท้ายฮะ
ชวนชวนกูกินเค็มได้
ซอสครีมต้มยำมันกุ้งวงเล็บแบบแห้งไทย
เออ
signature นะฮะ
ครับผม
กุ้งสั่งตรงมาจากอยุธยาเลย
เฮ้
ผ่านสายเอเชียมาเลย
ย มาแล้ว
พี่น้องครับ
พี่น้องครับ
พี่น้อง
อืม
พยุงผมด้วยผมจะล้ม
อื ม
อันนี้เป็น สุดท้ายแล้วนะ
ครับ
นิชชิน
มันกุ้ง
ต้มยำมันกุ้งปะ
ต้มยำมันกุ้งแบบแห้ง
มาเรามารีบกินจะได้จบๆกับวันนี้
กู
หมดแล้ว
ไม่เหลือเลย
<laughs> หมดแล้วไอ้
เอา โทษทีโทษที
ไอ้เหี้ยทุกคนไอ้
ไอ้สัตว์
เอาดิ
เหี้ยแม่งคีบกับคนละคีบคีบ
โทษโทษ
แบรนด์นี้มันน้อย
ตะเกียบกูมันใหญ่อะ
แบรนด์
ไม่ได้น้อยเราคีบเยอะ
โอ้มึงกินกันดุมากเลยนะเนี่ยมึงคีบกันปึกปึกหมดเลยอ่ะ
โซเดียมมันเข้าร่างกายเยอะ
โอ้โห
นี่ดิขนลุกขนลุก
เออตกใจอ่ะ
ขอชิมก่อนนะ
ผิดคาดอ่ะ
อืมอืม
เค็มแบบเค็มนำแน่ๆ
โอ้โห
เฮ้ยตกใจมาก
โอ้ตกใจเลยอะ
อืม
โอ้โห
เซอร์ไพรส์นะแล้วมาตอนจบด้วยจี๊ดเลยนะ
มันมันเปรี้ยวพุ่งเลย
เนอะเขาแบบ
เหมือนรสรสมะนาวคว่ำลงเลย
<laughs> แล้วเราเหยียบมะนาวทับซ้ำไปเรื่อยๆอ่ะโอ้แต่มันมันมันคือต้มยำที่เปรี้ยวนำมาเลย
นำ
อืม
อร่อยอร่อยอร่อย
แต่ว่าเปรี้ยวนำ
ใช่ครับเปรี้ยว
เปรี้ยว
เป็นแบบสไตล์
เปรี้ยว
เปรี้ยว
แบบเหมือนเหมือนแบบต้มยำที่แบบว่าแม่งมันแซ่บอ่ะ
อ่า
ก็ชอบนี่มึงชอบอะไรแบบไทยๆเปรี้ยว
โอเค ให้คะแนนเลยดีกว่าเต็มสิบไปเท่าไหร่
มาขอให้นี้นะรสต้มยำมันกุ้งซอสครีม
หนึ่ง สอง สาม
สิบคะแนน
เก้า
เก้า
ผมให้สิบเพราะว่ามันอร่อยมีความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด
สำหรับผมอ่ะผมว่าแม่งโคตรต้มยำเลย
คุณให้อะไรให้เก้าเพราะว่ามัน มันมือถือตก
ให้เก้าเพราะว่ามันแซ่บมันแซ่บเลยมันคือแบบต้มยำจริงๆอ่ะต้มยำแบบแซ่บๆจริงๆเลย
อารมณ์อารมณ์แบบเปรี้ยวเหมือนต้มข่า
โอเคอะคุณชอบอันไหนมากที่สุดอะสรุปเลยนะห้าแบรนด์
ผมชอบยำยำ Canadian lobster
ผมชอบอันแรกอะอันแรกคือไหนวะ
นี่กะเพรา
กะเพรา
กะเพราแซบแห้ง
กะเพราแซบแห้ง
<laughs> เดี๋ยวมันไม่ไม่เอกอะ
กะเพราแซบแห้ง
แซบแห้ง
ผมชอบไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ไข่เค็มคืออันนี้
ไข่เค็ม
โอเค
โอเคไข่เค็ม
มาม่าโอเครสผัดไข่เค็ม
Oriental Kitchen
ใช่
สุดยอดครับ
แบบแห้ง
แล้วคุณชอบแบบไหนครับคอมเมนต์มาใต้คลิปครับ
คอม นี่
โอเค
และเราเออและอยากให้เราชิมอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับชอบมาม่ารสไหนหรือมีมาม่าที่คุณอยากจะแนะนำก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ
ครับ ครับผม
และวันนี้เราจากกันไปก่อนกับสามหนุ่มบอลชินสมัครกับรายการวิทยาศาสตร์น่ารู้คนดูน่ารักนะครับฝากคอมเมนต์เยอะๆเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับอีกไม่นานเราจะมีการสมัคร Membership นะครับจะมีสติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักหลังชื่อนะครับ
ไม่รู้รายละเอียดข้อมูลอย่าพูดไม่รู้ข้อมูลอย่าพูด
มีมีป่ะมีป่ะ มีป่ะ มีป่ะ
อ่า
มีมีมี
กูเห็นช่องอื่นมีไงเห็นช่องอื่นมีไง
มีมีมี มีมีไอ้น้องต้องเพิ่มงานว่ะไอ้เฮียเอ้ย มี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 แล้วเจอกันครับผม
เจอกันครับผ
สวัสดีคร
มสวัสัดีครับ
บ